สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชฟิล์มจาก Bravo Trade Academy ค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันในมุมมองทองคำวันนี้อีกแล้วค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะที่ สิบแปด สิงหาคมแล้วค่ะทุกคนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานเนี่ยมีใครทำกำไรกับทองคำได้ทั้งสองรอบเลยบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำไรทั้งสองรอบเลยนะคะ พิมพ์ สอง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  มาในคอมเมนต์ให้ฟิล์มหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าเออทุกคนเนี่ยทำกำไรได้นะคะ ก็แผนแรกนะคะที่เราให้ไปใน Telegram เมื่อวานนะคะ เป็นแผน sell ทองนั่นเองนะคะ ก็ sell อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็เก็บกำไรกันไป สามร้อย จุดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครถือออเดอร์มาต่อหรือว่ากันทุนเก็บ ที พี สอง ที พี สาม เนี่ยก็คือราคาเนี่ยลงมาเยอะมากนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละคือแผน sell ใช่ไหมคะ ที่เรา ที พี กันไป หนึ่ง แผนนะคะ ส่วนอีกแผนหนึ่งนะคะ เป็นแผน buy นะคะ ที่ฟิล์มวิเคราะห์แล้วก็วางแผนไว้ให้กับทุกคนในคลิปมุมมองทองคำเมื่อวานนี้แหละ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูได้นะคะ ก็เป็นแผน buy นะคะที่ หนึ่ง เจ็ด จำไม่ได้ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ใช่ไหม หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด หรือ หนึ่งเจ็ดหกแปด อ่ะใช่ใช่ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด นะคะ ถึง หนึ่งเจ็ดหกห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นจุดที่รออยู่แล้วนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็เด้งขึ้นไปสวยๆเลยนะคะ ไม้บนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้าเทรดที่ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด นะคะ ก็จะบวกขึ้นไปประมาณ หกร้อย จุดนะคะ ถ้าใครได้ไม้ล่างด้วยเนี่ยที่ราคา หนึ่งเจ็ดหกห้า นะคะ ก็บวกไปประมาณ แปดร้อย จุดนะคะ ก็ถึง ที พี นะคะ ลักษณะแบบนี้ฟิล์มขอเรียกว่ามันถึง ที พี แล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยวาง ที พี กันไว้ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ใช่ไหมคะ แต่ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปถึงแค่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดห้าหก อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันติดสเปซอยู่อีกหน่อยนึงนะคะ ก็ถ้าใครเก็บกำไรกันไปนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ กำไรกันไปสวยๆเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าใครได้ไม้ล่างมาด้วยเนี่ยพิมพ์ว่านะคะกำไรเนี่ยน่าจะเกินนะคะ น่าจะเกินด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าไม้ล่างเนี่ยเราได้เปรียบมากกว่า แล้วก็ถือออเดอร์ได้ยาวมากกว่านั่นเองนะคะ ทุกคน อ่ะ ก็ยินดีกับกำไรของทุกคนเลยนะคะ ทีนี้นะคะทำไมนะคะเรา buy แล้วราคามันไม่ขึ้นต่อคะโค้ชทำไมราคามันถึงกลับลงมาอีกนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยราคาต่ำสุดเนี่ยนะคะ ราคาลงมาถึง หนึ่งเจ็ดห้าเก้าจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ก็คือแนวรับ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นั่นแหละที่ฟิล์มบอกว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงมาถึงอยู่เหมือนกันนะคะจำได้ไหมนะคะ ก็ลงมาถึงจริงๆนะคะ แล้วก็มีข่าวนะคะ เมื่อคืนเนี่ยมี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ตอนตีหนึ่งนะคะ ก็เกิดการสวิงนิดหน่อยนะคะ ราคาเนี่ยก็ดีดขึ้นไปนะคะ ประมาณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลัง sideway พักตัวอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ buy ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ มาอีกไม้หนึ่งเนี่ยก็กำไรกันไปพันจุดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เด้งสวยมากนะคะ คือตอนนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ buy เนี่ยเราก็ต้องเริ่มระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ แผน buy ที่พิมพ์ให้ทุกคนเมื่อวานเนี่ยก็คือต้องลดเสี่ยงใช่ไหมคะ ก็ลดความเสี่ยงกันไปนะคะ ก็อย่างน้อยก็เด้งนะคะ แล้วก็ถึง ที พี นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะ ราคาเนี่ยโอ้โห ลงต่อแบบนี้แท่ง day เมื่อวานปิดยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยมาถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะ buy กันอยู่นะคะ buy ได้ไหมนะคะ หรือว่าเราจะ follow sell กันตรงไหนดี เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกราฟทองนะปัจจุบันเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอย้อนกราฟนิดนึงก่อนละกันนะคะ ไปถึงจุดเมื่อวานก่อนค่ะ ไปถึงจุดเมื่อวานกันก่อนนะคะ ที่เราได้ buy ทองนะคะ โซนเนี่ยทุกคนจำได้เนาะที่ฟิล์มตีโซนให้ทุกคนนะคะ มันมีโซน demand อยู่สองโซนด้วยกันนะคะ ก็คือเนี่ยอันบนกับอันล่างนะคะ ซึ่งแผนเมื่อวานของเรานะคะ อย่างที่บอกไปว่าแผนแรกเนี่ยเป็นแผน sell ใช่ไหมคะ ซึ่งเรา sell กันมาแบบ ปลายไส้มากๆเลยนะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ตรงนี้นะคะ โอ้โห สีเหลืองขอเปลี่ยนก่อนนี่ เรา sell กันมาที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็เก็บกำไรกันไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ค่ะก็มาถึงแผน buy ของเราใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้ มันมี pattern pattern นี้นั่นก็คือพฤติกรรมทองนั่นเองนะคะ เป็นพฤติกรรมย้ำ high นะคะ แล้วก็ลงมาหา demand นะคะ ซึ่งเราก็รอ buy กันอยู่ตามแผนนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับพฤติกรรมทองให้มากขึ้นนะคะ ย้ำ low ย้ำ high แล้วมันจะไปเข้าเทรดยังไงโค้ชมันมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าอยากรู้ก็ไปเข้าสัมมนานะคะ เทคนิคเทรดทอง สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยังสามารถที่จะเข้าไปย้อนเรียนได้อยู่ แล้วก็มี coaching ให้ สิบสี่ วันจุกๆเลยนะคะ ก็ถ้าเข้าสัมมนาแล้วจบออกมาแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเอาพฤติกรรมทองเนี้ยไปใช้ในการเทรดได้แน่นอนนะคะ confirm confirm นะคะอ่ะก็ใครสนใจก็ทักแอดมินนะคะ ทีนี้นั่นแหละค่ะ เป็นแผนที่เรารอกันอยู่นะคะ เมื่อวานนะคะ แล้วก็มีการใช้ Fibo Extension ด้วยนี่นะคะ ก็กางขึ้นมาเอาสีขาวอีกแล้วจ้า เปลี่ยนนิดนึงนะคะอ่ะฟิล์มมีใช้ Fibo Extension นะคะ ก็เป็นที่มาของจุดเข้าเทรดของเราเมื่อวานนั่นแหละนะคะ ที่เรารอกันอยู่ที่กรอบเนี่ย หนึ่งเจ็ดหกแปด นะคะ จนถึง หนึ่งเจ็ดหกห้า อย่างเป๊ะเลยทุกคนอ่ะกรอบสีน้ำเงินอันนี้นะคะ ที่เรารอ buy มาจากเนี่ยเราใช้ Fibo Extension นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์อันนี้เนี่ยฟิล์มก็ลงไว้ให้ในหน้าเพจเนาะ Bravo Trade Academy นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่การหาจุดเข้าออกด้วย Fibonacci นะคะ อันนี้เนี่ยก็อยู่ในข้อสองเนาะ ทุกคนลองไปดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ที่เป็นแบบรูปภาพอย่างนั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเออทุกคนชอบจะได้ทำต่อนะคะ นี่แหละนะคะ ก็เป็นที่มานั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากรู้วิธีการใช้ Fibo แบบละเอียดละเอียดเอาแบบละเอียดกว่านี้โค้ชนะคะ ละเอียดกว่าในภาพอะนะคะ ก็สัมมนานะคะที่เราจะจัดขึ้นนะคะ ใกล้ถึงวันแล้วนะทุกคนรีบเลยด่วนๆเลยนะคะ รีบลงทะเบียนรีบทำคุณสมบัตินะคะ เพราะว่าทุกๆสัมมนาเลยอะเราก็โปรโมทกันไปเป็นเดือนนะ แต่ จะชอบแบบมีคนมารอเข้าห้องกองกองกันอยู่ก่อนที่จะถึงวันสัมมนา แล้วก็ถ้าช้าเนี่ยอาจจะเข้ามาเรียนไม่ทัน เข้ามาเรียนสดไม่ทันนะคะ ก็ต้องเรียนย้อนกันไปเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนรู้นะคะ เรื่องฟิโบก็รีบรีบทักแอดมินด่วนเลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันแล้วจริงๆนะคะ ก็จะต้องมีการฝากเงินนะคะ ห้าร้อย เหรียญนะคะ เพื่อเข้ามา ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีโปรไหมนะคะ ต้องถามแอดมินอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเข้ามาเรียนในสัมมนานะคะ ทุกคน อ่ะต่อกันนะคะ เนี่ยเป็นแผนที่เรารอ buy กันอยู่ แล้วทุกคนลองดูนะ ว่าราคามันลงมาแล้ว นี่ ว้าว นี่มาเกี่ยวออเดอร์นะคะ สวยมาก คือแบบเด้งสวยจริงนะคะ เด้งสวยจริงๆเลยนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ขึ้นมาเนาะ ถ้าทุกคนจำแผนได้นะคะ ฟิล์มให้ทุกคน buy นะคะ ที่ราคา หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด นะคะ จนไปถึงราคา หนึ่งเจ็ดหกห้า นี่ก็คือกรอบนี้แหละ ง่ายๆนะคะ เหตุผลการเข้าเทรดง่ายไหม <laughs> เนาะ เนี่ย หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ถึง หนึ่งเจ็ดหกห้า นะคะ แล้วก็วาง ที พี ไว้ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ อ่า ตรงนี้เป็นจุด ที พี นะคะ เห็นไหมทุกคน มันขึ้นมาเนี่ยติดสเปซอีกนิดเดียวก็จะ ที พี แล้วนะคะ ยิ่งถ้าได้ไม้ล่างมาด้วยเนี่ยก็คือแบบ แปดร้อย จุดก็คือเกิน เกินกำไรที่ควรจะได้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เก็บกำไรกันไปนะคะ แต่อ่ะจังหวะนี้แล้วก็ราคาก็เด้งขึ้นมาอีกทีนึงเนาะ แต่ทีนี้นะคะ ฟิล์มจะพาดูว่าทำไมราคาถึงไม่ขึ้นต่อค่ะอ่า ทุกคนอย่าลืมนะ จังหวะที่เรา buy จุดนี้นะคะ มันเป็นจังหวะ กลับตัว เออ ถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปมุมมองทองคำของฟิล์มมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย การ buy จังหวะกลับตัวเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้ว เอ่อ เทคนิคนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เทคนิคอะไรดีอะ เทคนิคการเอาตัวรอดเหรอ <laughs> เทคนิคแบบว่าวิชามารของเรานะคะ ที่เวลาเราเล่นจังหวะกลับตัวเนี่ย ที่เราจะต้องดูนะคะว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อไหม อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องดูว่ามันชนะ swing high ก่อนหน้าได้หรือเปล่านะคะ อย่างในตัวอย่างเนี้ยทุกคนจะเห็นนะคะว่า swing high ก่อนหน้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะดูในหนึ่งชั่วโมงน่าจะเห็นชัดกว่า นี่ทุกคนเห็นชัดไหมคะ ราคาเนี่ยมันทำ high low ต่ำลงมาแบบนี้ไง เนี่ยเรา buy จังหวะกลับตัวใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า แน่นอนต่อให้มันขึ้นมาสูงขนาดนี้ ถ้ามันไม่ชนะ มันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา buy เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องไปเก็บกำไรตรงไหน อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะคะ คือต้องดู swing high ก่อนหน้า อีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อวานเนี่ยราคามันยังไม่ได้ขึ้นใกล้เคียงกับราคา swing high ก่อนหน้าเลย แต่ตอนที่ราคามันลงมาค่ะ มันสร้าง supply zone เอาไว้ด้วย เห็นไหมโอ้โห แดงขนาดนี้นะคะ เห็นชัดเจนมากว่าตรงนี้เป็น supply zone นะคะ drop base drop นะคะ ราคาเนี่ยขึ้นมาแตะถึงนะคะ แล้วก็ ขึ้นต่อไม่ไหวแล้วนะคะ โดน supply กดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่ฟิล์มอัปเดตให้ทุกคนใน Telegram อะนะคะ ว่าถ้าใครไม่ได้เก็บกำไรเนี่ย แนะนำนะ ให้กันทุนหรือเก็บกำไรเลย เพราะตอนนั้นที่อัปเดตให้ก็คือมันเด้งกลับขึ้นมาแล้วบวกประมาณ สามร้อย จุด นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยโอเคใครยอมรับความเสี่ยงได้ก็ปล่อยตามแผนนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนตัดสินใจละกันนะคะ แต่ฟิล์มจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าเวลาที่ราคามันขึ้นมาใกล้ที่จะถึงจุด ที พี เราแล้วอะ ขาดอีกนิดเดียวติด space นิดเดียวอะ เก็บเลยก็ได้นะ ไม่ต้องลังเล ยิ่งถ้าเกิดว่าทุกคนมีความรู้แล้วสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยมันติด supply อย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะเก็บโอเคไหมคะ ไม่ต้องไปคิดแบบว่าหุยมันต้องทำตามแผน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิอีกนิดเดียวจะ ที พี อยู่แล้วติด space นิดเดียวรอเหอะนะคะ บางจังหวะมันรอได้ไงทุกคน แต่บางจังหวะแบบนี้ทุกคนต้องเรียนรู้นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เก็บกำไรไปเมื่อวาน แล้วก็ไม่รู้แหละอาจจะมีคนชน เอส แอล นะคะ ก็ให้ถือเหตุการณ์นี้เป็นการเรียนรู้ โอเคไหมคะ แน่นอนทุกเหตุการณ์นะคะ มันเข้าใกล้ ที พี แล้วอีกนิดเดียว มันอาจจะยังไม่ต้องเก็บก็ได้ มันอาจจะไปถึง ที พี ต่อได้ แต่เหตุการณ์นี้ที่พาทุกคนดูก็คือมันเข้าใกล้ ที พี มากๆ แล้วติด supply ด้วย เหตุการณ์แบบนี้ต้องเก็บแล้ว โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ไปนะคะ โอเค เนี่ยแหละราคาก็ติด supply นี้นะคะ แล้วไม่สามารถที่จะชนะได้ ไม่สามารถที่จะขึ้นต่อได้นะคะ ก็ม้วนตัวกลับลงมาอีกรอบนึงนั่นเอง แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อย่างที่ฟิล์มบอกว่าถ้ามันทะลุ demand เนี้ยค่ะ demand ที่เรา buy กันเอ่อเมื่อวานเนี่ยนะคะ demand เนี้ยอย่างที่บอกว่ามันทดสอบมาหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ มันไม่ค่อยมีความแข็งแรงนะคะ ก็ทะลุไปเรียบร้อย ทะลุมาแล้วมีโอกาสที่จะถึงไหนนะคะ ก็มาถึง demand ถัดไปนี่แหละนะคะ ที่มีราคานัยยะอยู่ด้วยนะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมาแตะแบบเป๊ะมากนะคะ แตะเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็เด้งนะคะ เด้งสวยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้าเทรดที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่า โอ้ ราคาเนี่ยขึ้นมาถึงแถวแถวหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ เห็นไหม แล้วก็ติด supply อีกแล้ว <laughs> คือแรงซื้อยังถือว่าน้อยอยู่นะคะ เด้ง เด้งน้อยแต่เด้งนะนะคะ เด้งนะ แต่เด้งมาติด supply นะคะ ก็ลงต่อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยทุกคนต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับมันนะคะ ถ้าติด supply เมื่อไหร่อ่ะ เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราจะต้องออกก่อนนะคะ เห็นไหมนะคะ ถ้าใคร buy มา หกสิบ ก็ไปปิดที่ เจ็ดสิบ นะคะ พอดีเลยพันจุดนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ม้วนตัวลงมาต่อ ทีนี้ลองมาดูซิว่าตอนนี้ราคาถึงไหนแล้ว ว้าว วู้ กลับขึ้นมาแล้วทุกคน อ่า ทีนี้มาดูมาดูมาดูก่อนที่จะพาทุกคนไปดูใน time frame เล็กนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนย้อนมาดูใน time frame ใหญ่กันก่อนดีกว่า อ่ะ มาดูใน time frame week กันก่อนเลยค่ะทุกคน เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันเทลงมาอย่างแรงเลยนี่นะคะ แล้วเราลองมาดูหน้าตาของ time frame week กันก่อนสิว่าตอนนี้หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้หน้าตามันเป็นยังไง โอเค หน้าตาแท่ง week นะคะ วันนี้วันพฤหัสแล้วเนาะ เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ แท่ง week ตอนนี้เนี่ยโห แดงลงมาแบบเบลเลอร์เลยนะคะ แดงลงมาเบลเลอร์เลย แล้วก็แน่นอนนะคะทำ low ต่ำกว่าแท่ง week สัปดาห์ที่แล้วไปเรียบร้อยนะคะ แต่ยังติดอยู่ที่นี่แหละยังติดอยู่ที่โซนเนี้ยทุกคนยังติดอยู่ที่โซนนี้นะคะเดี๋ยวฟิล์มตี ถ้าเกิดตีเป็น week กว้างๆนี่ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ ราคา low ต่ำสุดเนี่ยนะคะ อุ้ยกดกดผิด ราคา low ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสี่ หนึ่งเจ็ดห้าห้า แถวนั้นนะคะ ก็อย่างที่ฟิล์มบอกแหละ ถ้ามันยังไม่ชนะ swing low เนี้ย หนึ่งเจ็ดห้าสี่ หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะคะ มันก็ยังมีโอกาสที่จะเด้งอยู่ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องเด้งแหละนะคะ จะเด้งไป new high ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อนะคะว่า time frame week สัปดาห์นี้จะปิดยังไงนะคะ ถ้าปิดแดงแบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงต่อนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อ เพราะอะไร เพราะทุกคนอย่าลืมนะว่าเทรนนะคะใน time frame week เป็นยังไงคะ เทรนใน time frame week เนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่เลยนะคะ ยังคงเป็นขาลงอยู่เลย ยิ่งถ้าเกิดว่าแท่ง week ปิดแดงแบบนี้นะคะ week ถัดไป week ถัดถัดไปก็มีโอกาสที่จะแดงต่อ และก็มีโอกาสที่จะย่อลงไปอย่างลึกด้วยนะคะอันนี้เป็นภาพที่เราเห็นใน time frame week เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันศุกร์นะคะพรุ่งนี้ราคาจะปิดแท่งยังไงนะคะ ทีนี้มาดูต่อใน time frame day อ่าใน time frame day เนี่ยนะคะ เราก็จะยังเห็นว่าเนี่ยราคายังติดอยู่ที่ demand นี้นะคะ ซึ่งฟิล์มบอกทุกคนไปแล้วเนาะว่า demand เนี้ยมันเป็น demand ที่มีความสำคัญ เพราะเป็น demand ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ new high ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสวิงล่าสุดใน time frame day ด้วย ตอนนี้ใน time frame day นะคะ ต่อให้มันย่อลงมาเนี่ยสามวันเนี่ยแดงเถือกลงมาเอ่อเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ราคายังไม่ชนะ swing low นี้นะ นี่นะ ถ้าไม่หลุดนะคะ ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีความหวังลิบหลี่นะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย อาจจะต้องเด้งนะคะ เด้งขึ้นมา มาหา คิว เอ็ม นะคะ มาหา คิว เอ็ม ที่เป็นเทรด เอ่อ ที่เป็น sell setup นะคะ แล้วก็อาจจะลงต่อแบบนี้ได้ โอเคไหมคะ มีความเป็นไปได้สองแบบนะ ทุกคน ถ้าไม่หลุดนะคะ ถ้าไม่หลุดนะคะ อันนี้คือแบบแรกคือเด้งขึ้นไปหา คิว เอ็ม แล้วเรา sell กับอีกแบบหนึ่งก็คือ โอ้ ไปนู่นเลยค่ะ มีโอกาสที่จะไป new high ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ในกรณีที่ไม่หลุด แต่ถ้ากรณีที่หลุด อืม ต่างกันแล้วนะ ถ้าหลุดเนี่ย ความเป็นไปได้ในการเด้งและจะลงต่อเนี่ยจะมากกว่า ทุกคนเข้าใจปะอันนี้เป็นเป็นพฤติกรรมของราคา มันเป็นการเดินทางของราคานะคะ ถ้าหลุด swing low เนี้ยเราจะได้ คิว เอ็ม ใน time frame day เลย เป็น คิว เอ็ม ชุดใหญ่เลย โอเคไหมคะทุกคน อืม มีความเป็นไปได้ที่จะลงมากกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดู ว่าวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้ราคาจะหลุด demand นี้หรือเปล่า จะหลุด swing low หนึ่งเจ็ดห้าสี่ หรือเปล่านะคะ อ่ะ ทีนี้มาต่อค่ะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะคะใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ราคาเนี่ยกลับเป็นขาลงอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่านี่สวิงล่าสุดนะคะ มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะคะ เด้งมานี่นะคะ เมื่อวานเนี่ยไม่ชนะ swing high ก่อนหน้านะคะ แล้วก็ลงทำ new low แบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ ชั่วโมงแน่นอนเป็นขาลงชัดเจนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะ follow sell ล่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะ follow sell นะคะ ฟิล์มแนะนำให้ทุกคน รอให้ราคามันเด้งขึ้นมา อย่างน้อยๆเนี่ยต้องเด้งขึ้นมาแถวๆเนี้ยที่มันเป็นแนวรับเดิมนะคะ แนวรับเดิมอยู่แถวๆหนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม อืม หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม แถวๆนี้นะคะ แถวๆเนี้ยมีโอกาสที่เราจะเทรด sell ได้เนาะ แต่ถ้าราคาขึ้นมาเราต้องเช็คสัญญาณก่อนนะว่ายังมีแรงขายอยู่ไหม ยังมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังไม่หลุด demand นี้อ่ะ <laughs> ทันไหม มันก็ยังมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อไง อย่างที่ฟิล์มพาดูใน time frame day เมื่อกี้นะคะ เนี่ยก็รอดูแล้วกันว่าราคาจะยังไงนะคะ ถ้าขึ้นมาแล้วไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า อ่า ก็โอเค มีโอกาสที่จะลงต่อแบบนี้ได้นะคะ แต่การ sell เนี่ยต้องระมัดระวังเนาะ เพราะมันดันมาจาก demand ใน time frame ที่ใหญ่กว่านะคะ แต่ถ้าขึ้นมาแบบนี้ โอ้ ชนะ swing high ก่อนหน้าไปได้นะคะ ก็รอย่อ buy ต่อ ทันไหมคะ เออ โอเคนะ อ่ะ อันนี้เป็นพฤติกรรมการเดินทางของราคาง่ายๆนะคะ ที่อธิบายทุกคนฟังนะคะ แน่นอนนะคะ ถ้าจะ sell อย่างที่ฟิล์มบอกว่าจุดเนี้ยค่ะ ที่มันเคยเป็นแนวรับมาก่อนเห็นไหมเนี่ยเคยรับอยู่นะคะ แถวๆหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองนี่แหละนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็นแนวต้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาแผนเมื่อวานออกก่อนนะ นี่นะคะ เอาโซนออกด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันใหม่ เห็นไหมคะ นี่นะ ถ้าราคาขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะกลับไปยืนเหนือแนวต้านนี้ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อแบบนี้นั่นเอง โอเคไหมคะ อ่า มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแผน sell ของเรานะคะ แผนแรก เดี๋ยวไปดูโซนซิ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราไม่เห็นโซนเนาะ ใน time frame สี่ชั่วโมงอะค่ะ มองไม่เห็นโซนที่เป็น supply นะคะ พอย่อยมาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถึงจะเห็น ถึงจะเห็นว่า อ๋อ มันมีโซนอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม เป็น drop base drop นะคะ แต่โซนเนี่ยราคาใช้ไปแล้วเมื่อวานรอบหนึ่งนะคะ กับโซนใหม่ที่เขาสร้างนะคะ ก็คืออยู่ติดกันเลยนะคะ อยู่ติดกันเลยแถวๆนี้แหละนะคะ เป็นโซนที่เราอาจจะได้เทรด sell กันนะ ทุกคน เป็นโซนที่เราอาจจะได้เทรด sell กัน ซึ่งมันเป็นสองโซนติดกันไง มันก็ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ อยู่ตั้งแต่ราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ ไปจนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด อืม โซนค่อนข้างใหญ่นะ เพราะฉะนั้นโซนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ราคาขึ้นมาเช็คสัญญาณกลับตัวก่อน แล้วค่อยพิจารณาเทรด sell แล้วก็อาจจะต้องลดเสี่ยงด้วยเนาะ เพราะอย่างที่พิมบอกว่าราคามันถูกดันตัวขึ้นมาจาก demand ทันนะคะ อ่ะ ได้แล้วนะ แผน sell ได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันทะลุและชนะ swing high อันนี้ขึ้นไปได้นะคะ หน้าเทรด sell เราต้องยอม เพราะหมายความว่ามีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อได้นะคะ อ่ะ ได้แล้วแผน sell ทีนี้ ตอนนี้ราคามันทำอะไรอยู่ทุกคน ตอนนี้ราคามันทำอะไรอยู่นะคะ เห็นชัดเจนมากเลยนะคะว่า เออน้องเนี่ยนะคะ พักตัวนะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย sideway อยู่ตรงนี้นะคะ sideway อยู่ตรงนี้ แต่ว่าดูลักษณะเนี่ยเป็นการ sideway down sideway down คืออะไรคะทุกคน คือ high low ต่ำลง เห็นไหมคะ high low ต่ำลง high low ต่ำลง ตอนนี้เนี่ยราคาเด้งขึ้นมาก็ยังไม่ชนะ swing high นี้ นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูต่อนะคะว่าราคาเนี่ยจะยังไงต่อนะคะ แต่แผนเราก็คือกลางทางตรงนี้ถ้าจะเล่นนะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ หรือว่าถ้าจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ความเสี่ยงที่น้อยมากๆนะคะสำหรับกลางทางนะคะ ถ้าจะ sell นี่รอนี่นะคะ หรือถ้าจะ buy อ่ะมาถึงแผน buy นะคะ ถ้าจะ buy ค่ะทุกคน demand เนี้ยเป็น demand สุดท้ายและที่เราจะมอง buy นะคะ อย่างที่ฟิล์มพาดูใน time frame day นะคะ ถ้าหลุด demand นี้ไปได้นะคะ หรือถ้าหลุดเนี่ยหนึ่งเจ็ดห้าสี่ หนึ่งเจ็ดห้าห้าเนี้ยลงไปได้นะคะ หน้าเทรด sell เนี่ยได้เปรียบเต็มตัวเลยทีเดียวนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าจะ buy เราต้องรอให้ราคาเนี่ยลงมาก่อนนะคะ รอให้ราคาลงมาก่อน ราคาอาจจะทำ pattern นี้ก็ได้อะตอนนี้มัน sideway อยู่เนาะ ถ้ามันไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า หรือมันทำ swing high ที่ใกล้เคียงกัน ก็จะกลายเป็นพฤติกรรมทองเหมือนเมื่อวานเลย ทรงจะเป็นเหมือนเมื่อวานนะคะ ก็คือทำพฤติกรรมทองย้ำ high แล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยรอ buy ด้านล่างนะคะ ซึ่งโซน buy เนี่ยยังไงดีซิ เราก็ต้องกาง Fibo นะคะ เพื่อดูซิว่าราคาเนี่ยจะลงมาถึงตรงไหนได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นสวิงล่าสุดนะทุกคน ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ชัวร์ว่าราคาจะม้วนตัวตรงนี้หรือเปล่า ถ้าราคามันขึ้นไปอีกหรือราคามันอัปเดตสวิงทุกคนต้องกาง Fibo ใหม่นะคะ อันนี้ฟิล์มกางล่าสุดก่อนนะ มีโอกาสนะคะที่ราคาจะลงมาถึง หนึ่งเจ็ดห้าเก้า นะคะ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า จนถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า นี่แหละนะคะ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า ถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า นี่แหละ ถ้าเกิดว่าเรากาง Fibo ชุดใหญ่นะคะ กาง Fibo ชุดใหญ่เนี่ยราคาก็จะอยู่ใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ แถวแถว หนึ่งเจ็ดห้าเก้า หนึ่งเจ็ดห้าแปด นะคะ จนไปถึง หนึ่งเจ็ดห้าสี่ นั่นแหละ ราคาสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราจะ buy กันนะคะทุกคน ทันไหมคะ อ่า โอเค แผนวันนี้จริงๆมีแค่นี้ค่ะทุกคน ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ตอนนี้ราคามันพักตัว ก็รอให้มันหลุดก่อนละกัน ถ้าหลุดขึ้นมามีสัญญาณ sell เรา sell ถ้าหลุดลงมามีสัญญาณ buy เรา buy แค่นั้นเอง กลางทางอย่าเพิ่งเล่น โอเคไหมคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ทุกคน โอเค อ่ะ สรุปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ราคา sideway นะคะ สรุปก็คือพูดเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> พูดเหมือนเดิมเลย ก็เดี๋ยวเรารอให้ราคาหลุดก่อนนะคะ ถ้าหลุดขึ้นไปเนี่ยราคาที่เราจะรอ sell นะคะ ก็อาจจะอยู่ตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ จนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ โซนค่อนข้างใหญ่เนาะ กับข้างล่างนะคะ โซน buy หนึ่งเจ็ดห้าแปด ถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า นั่นเองนะคะ ราคาไม่ควรหลุด หนึ่งเจ็ดห้าห้า ถ้าหลุดได้เนี่ย มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลงโดยสมบูรณ์นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแผนเทรดทองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใน Telegram แล้วนะคะ รอรับสัญญาณเทรดได้เลยนะคะอ๋อพูดถึง Telegram นิดนึง คือว่าช่วงนี้ค่ะ เรามีการส่งสัญญาณเทรดที่เป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีนะคะ ดี อี สามสิบ ยู เอส สามสิบ นะคะ ยู เอส หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้ อี ยู ห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีน้ำมันมีอะไรเข้ามาด้วยนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราส่งแต่ทองคำอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คือมีทีมเข้ามาช่วยนะคะ มีทีมโค้ชมากขึ้นนะคะ มีทีม leader นะคะ ที่มาช่วยกันวางแผนเทรดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยากให้ทุกคน money management บริหารความเสี่ยงพอร์ตตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมัน manage ง่ายใช่ป่ะแบบวันละแผนนะคะ ทองคำวันละแผนวันละแผนเล่นจบเป็นแผนๆไป แต่ตอนนี้มันมีหลาย หลายสินค้าไง สมมุติแบบมันเข้าแผนพร้อมกัน สอง ตัว สาม ตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องจัดการความเสี่ยงนะ หรือใครจะเลือกเล่นยังไงก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเฮ้ยพอร์ตพอร์ตฉันอะมันแบบเอ่อไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ แล้วไม่สามารถที่จะ money management ในการเล่นพวกดัชนีได้อะก็โอเค ก็ไม่ต้องเล่นดัชนีนะคะ อาจจะเลือกเล่นแค่ forex หรือว่า ทองแค่นั้น หรือใครแบบเฮ้ยฉันยึดมั่นกับทองคำอย่างเดียวจะเทรดแต่ทองก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความหลากหลายนะคะ อยากจะเล่นหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยต้องวางความเสี่ยงให้ดีๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นฟิล์มเองอ่ะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าเป็นฟิล์มเองเนี่ยฟิล์มชอบเทรดทองที่สุดนะคะ ฟิล์มก็จะให้ความเสี่ยงกับทองคำมากหน่อยนะคะ ก็อาจจะให้ความเสี่ยงกับทองอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์โอเคไหมคะ ทองอยู่ที่แผนละ สามเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนไม่ว่าจะเป็นคู่เงินดัชนีอื่นๆน่ะ อื่นๆน่ะจะให้ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้ามีแผน ดี อี ถ้ามีแผนดัชนีนะคะ อ่ะ ก็ดัชนีไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ คู่เงินไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่โดยรวมแล้วอ่ะ มันจะต้องไม่เกินความเสี่ยงที่เราจะรับได้ต่อวันนะ ไม่ใช่ว่า โอ้โห โค้ชส่งแผนมาเพียบเลย มีประมาณ สี่ ตัวนะคะ แผนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 อ้าว ทุกคนโอเค ถ้าเกิดว่าเราคิดในมุมบวกก็คือ เฮ้ย ถ้ามัน ที พี หมดนะคะ โอ้โห พอร์ตโตไม่รู้โตเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามัน เอส แอล หมดล่ะ ทุกคน ทุกคนต้องคิด worst case ด้วย ต้องคิดความเสี่ยงด้านนี้ด้วยนะคะ high risk high return นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจัดการความเสี่ยงให้ดีๆนะคะ อย่าลืมตอบตัวเองให้ได้ว่า max loss ของตัวเองต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่และต้องห้ามเกินนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี big loss อ่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามี big loss เมื่อไหร่นะคะ การที่เราจะกู้พอร์ตกลับมามันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นต้อง fix นะคะว่า max loss ของเราต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วถ้ามันถึง max แล้วอ่ะ วันนั้นอ่ะแนะนำให้หยุดให้พักเทรดไปก่อนนะคะ มันเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ฝากเรื่อง money management กันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยได้มีการส่งภาพนะคะที่เป็นการ money management ง่ายๆ โดยการใช้แอปพลิเคชัน Xstation ไฟว์ นะคะลงไปนะคะ อยากฝากให้ทุกคนทุกคนที่อยู่ในห้อง Telegram นะคะ อ่านอันนั้นให้ละเอียดนะคะ คือมันง่ายขึ้นเยอะเลยกับการ money management นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้แพลตฟอร์ม Xstation ไฟว์ นะคะ เพราะว่าไม่ต้องมามัวคำนวณหลอตอยู่นะคะ แค่ใส่จุดเข้าใส่ ที พี เอส แอล แล้วค่อยปรับหลอตเอา ให้มันได้จำนวนเงินที่เรารับเสี่ยงได้แค่นั้นเองนะคะ อย่าลืมไปศึกษากันให้ดีๆนะคะ ในจุดนี้ โอเค ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปมุมมองทองคำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ชาว TikTok ก็เหมือนกันนะคะ มา Subscribe YouTube ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใน YouTube อย่างเดียว ไปกดตาม ไปกด follow TikTok ด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า TikTok เนี่ยก็มีสาระดีๆ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ใครแบบชอบดูคลิปสั้นๆอะไรเงี้ยก็ไปดูใน TikTok ได้ แล้วก็มีความคลายเครียด มีความตลกโปกฮาบ้างนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ฝากติดตาม Bravo Trade Academy ทุกๆ ช่องทางเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้ง YouTube Facebook ไอ จี นะคะ TikTok นะคะ คือเขาเล่นอะไรกันก็มีหมดอะจริงๆ Twitter ก็มีนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามอ๋อเว็บไซต์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝากติดตามทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย